รถหน่วยงานประวัติศูนย์เข้ามาอีกแล้วหนึ่งคันกับเจ้า Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด รถหน่วยงานประวัติศูนย์คันนี้มือเดียวสวยๆเลย ใครกำลังมองหา Altis มือสองไว้ใช้งานคัดเกรดคัดคุณภาพ ต้องคันนี้อีกหนึ่งคัน วันนี้นุชจะพามารับชมรายละเอียดทั้งหมดของตัวรถนี้ บอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับภายในได้เป็นเบาะสีเบจสวยๆเดิมๆโรงงานไม่มีร่องรอยการขีดขูดนะคะ สภาพกริบๆพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมแบบ push start นะคะ ภายในตัวรถสวยๆนะคะ ได้ฟังก์ชันเดิมโรงงานแบบนี้ ห้ามพลาดกับคลิปเต็มได้เลย ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามา สอบถามราคาและโปรโมชั่นเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง หรือลูกค้าสามารถชมรายละเอียดคลิปนี้คลิปเต็มได้เลย ฝากกดติดตามและไปชมรายละเอียดกับคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กับนุชเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะนุชมีอัปเดต Altis ใหม่ๆ สวยๆ อีกแล้ว หนึ่ง คันนะคะ กับเจ้าตัวนี้เลย Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด สีดำสวยๆนะคะ มาพร้อมรถมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะ คันนี้ใครสนใจหรือว่ากำลังมองหา Altis มือสองไว้ใช้งาน แนะนำคันนี้ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ได้เป็นรถประวัติศูนย์ รถมือเดียวสภาพกริบๆนะคะ คัดเกรดมาให้แล้วรอบคันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้ปี สองพันสิบแปด สีดำสีหายากอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับตอนนี้บอกเลยว่าเข้ามาแล้วหนึ่งคันนะเหลือเพียงคันสุดท้ายของของร้านแล้วนะคะสำหรับคันสีดำคันนี้ สวยๆ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีเบจสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะคะ ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์พร้อมดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะกับเจ้า Altis คันนี้กันเลยนะ บอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆ ห้ามพลาดกับคลิปเต็มเลยนะคะ เรามาเริ่มดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสภาพสวยๆ สมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะ สันเหลี่ยมคมๆโรงงานยังอยู่สภาพเดิมให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้แล้วนะคะ รถของเราคัดเกรดมาทุกคัน เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ทุกคันเลยสำหรับเจ้า Altis เพราะฉะนั้นใครกำลังมองหามือ Altis มือสองไว้ใช้งานหรือว่ารถมือสองไว้ใช้งานเนี่ยนะคะไว้วางใจให้เพชรยนต์ดูแลได้เลยนะคะ เพราะเราเนี่ยคัดเกรดมาให้แล้วทุกคันนะอย่างเช่นคันนี้นะคะ วันนี้นะนุชอยากมาแนะนำให้นะคะ เพราะว่าเป็นสีดำสวยๆสีหายากนะวัยรุ่นเนี่ยบอกเลยว่าขับเท่นะคะ เดี๋ยวนุชแต่งรถคันนี้ให้ฟรีๆไปเลย ใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามานะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเนาะ มาดูกันต่อในส่วนของไฟหน้านะคะ คันนี้ได้เป็นไฟ multi-reflector โคมไฟใส่กิ้งสภาพสมบูรณ์เดิม สันเหลี่ยมคมๆยังมีให้เห็นนะคะ จากโรงงานแบบนี้เลย กันชนหน้าไม่เคยมีร่องรอยการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมานะคะ มาพร้อมโป่งซุ้มล้อสภาพเดิมๆกริบๆจากโรงงานนะคะ ได้มาพร้อมแม็กเดิมโรงงานสี two-tone สภาพสวยๆกริบๆขอบ สิบหก นะคะ และได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ คันนี้คุ้มมากๆนะคะ ลูกค้าได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสีดำสวยๆมาพร้อมระบบปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกด้านหน้าก็ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานโตโยต้าเลย ภาษีพรบคันนี้เราต่อมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สีเดิมๆสีดำรอบคันสวยๆนะคะ ไม่เคยมีการเปลี่ยนสีมาแน่นอนสีสภาพกริบๆเดิมๆสวยๆสันเหลี่ยมคมๆด้านข้างนะคะ ยังอยู่ให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะคะ มากันต่อในส่วนมือเปิดประตูคันนี้ได้เป็นสีโครเมียมนะคะ สีดำตัดสีโครเมียมเพื่อความดูสปอร์ตนั่นเองนะคะ กระจกรอบคันได้เป็นกระจกเดิมโรงงานโตโยต้าพร้อมในส่วนของนะคะ สัญญาณการขโมยให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ภายในได้เป็นเบาะสีเบจสวยๆกริบๆเดิมๆโรงงานแบบนี้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ สภาพเบาะกริบๆเลย ภายในดูสะอาดสะอ้านน่าใช้งานกว้างขวาง ได้เป็นฟังก์ชันเดิมๆโรงงานแบบนี้ให้เลยนะทุกอย่างเดิมแท้โรงงานนะคะ และคอนโซลด้านหน้าเรียบเนียนสวยๆ สภาพกริบๆเดิมๆโรงงานนะคะ ซอกประตูน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะคะ ได้เป็นน็อตเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะ ไม่เคยมีร่องรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใดนะคะ สภาพสวยๆ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูด้านข้างสีดำพร้อมสีเบจสภาพสมบูรณ์แบบนี้ให้แล้วนะคะ ในส่วนของตัวน็อตคันนี้นะคะ สวยๆเดิมๆรอยเมคอาร์คทุกตัวอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ให้แล้วเรียบร้อย มากันต่อในส่วนของแผ่นเพจคันนี้นะคะ ก็ยังมีสภาพสมบูรณ์เดิมนะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใดนะคะ สภาพกริบๆสวยๆเลย เสาบีนะคะน็อตทุกตัวไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสภาพกริบๆแบบนี้แล้วนะคะ การันตีโครงสร้างให้แล้วคัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครกำลังมองหา Altis มือสองไว้ใช้งานนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณลูกค้าเลยนะด้านหลังตัวรถได้เป็นเบาะสีเบจนะคะ สวยๆเดิมๆนะ ไม่มีริ้วรอยถลอกขีดขูดนะคะ ได้เป็นที่ชาร์จแบตสองอันแบบนี้ให้ด้วยแล้วเรียบร้อย ภายในดูกว้างขวางสะอาดสะอ้านนะคะ คันนี้เราทำการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ และในส่วนของตัวซอกนะคะ ประตู น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานกริบๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใดนะคะ แผงประตูทั้งสี่บานเรียบเนียนสวยๆ ไม่มีการถลอกน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานนะคะ รอยเมคอาร์คต่างๆ สมบูรณ์เดิมโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ สันเหลี่ยมคมๆด้านหลังหรือว่ารอบคันนะคะยังอยู่สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังตัวรถได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี เดิมแท้โรงงานนะคะ มาพร้อมในส่วนของกันชนด้านล่าง ติดตั้งไฟทับทิมให้แล้วเรียบร้อย มาในส่วนของตัวโครเมียมตัดเพื่อความดูสปอร์ตนั่นเอง ตาสัญลักษณ์โครา Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ยังอยู่สภาพสมบูรณ์ สันเหลี่ยมคมๆด้านหลังอยู่สภาพสมบูรณ์ กระจกหลังก็ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ใครสนใจอย่ารอช้านะคะ คันนี้เหลือคันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับสีดำนะ ปี สองพันสิบแปด สวยๆเลยนะคะ มากันต่อในส่วนของฝาท้ายด้านหลังน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีการชนท้ายมาแน่นอนน็อตทุกตัวไม่มีการขยับเขยื้อนแต่อย่างใดสภาพสมบูรณ์นะคะ โครงสร้างภายในสีเดิมๆโรงงานแบบนี้นะคะ มาพร้อมในส่วนของเมคอาร์คต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็มีในส่วนของยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงครบให้หมดเลยนะคะ มาพร้อมในส่วนของรอยซิลิโคนรอยน็อตต่างๆ หรือว่าเมคอาร์คอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ให้แล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะ คันนี้นะคะอีกหนึ่งคันนะ สวยๆ ย้ำกันอีกทีนะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นได้เป็นปี สองพันสิบแปด สีดำสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานถือว่าคุ้มแน่นอน สีดำดูเท่ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ คันสุดท้ายของบริษัทแล้วนะคะ รถนี้นะ เดี๋ยวจะมีเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆ แต่ว่าน่าจะรออีกยาวนานเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับรถนี้เหลือคันนี้คันสุดท้ายแล้วนะคะ ใครสนใจรีบจับจองกันเข้ามาไว้ได้ มาดูรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์เรานะคะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของซอกประตูด้านข้างน็อตทุกตัวไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ แผงประตูสีดำนะ พร้อมสีเบจสภาพสมบูรณ์ภายในดูกว้างขวางสะอาดสะอ้านแน่นอนนะคันนี้เราพร้อมขายแล้วเรียบร้อยผ่าน คิว ซี หรือว่าผ่าน การตรวจสอบแล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะคันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะสำหรับแผงประตูด้านข้างคนขับค่ะ คันนี้ได้เป็นที่เปิดปิดกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ซอกประตูสวยๆน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานแบบนี้ให้แล้วเช่นเดียวกันนะสภาพกริบๆสวยๆโรงงานเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของคอนโซลนะคะคอนโซลของหน้ารถคันนี้ก็จะได้เป็นนะคะเรือนไมล์สีฟ้าสวยๆเดิมๆโรงงานไมล์ที่โชว์ขึ้นนะคะคันนี้ไมล์เดิมแท้โรงงาน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อยหก หกอ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งเอ่อขอโทษทีค่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลคันนี้ได้เป็นไมล์เดิมแท้โรงงาน สภาพกริบๆเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆ พวงมาลัย multifunction นะมาพร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงนะคะลดเสียงเพิ่มเสียงได้เนาะและในส่วนของตัวหน้าจอนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นของเดิมโรงงานคลาสสิกเดิมนะคะเป็นหน้าจอกว้างๆเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี ได้เนาะหรือว่าโทรศัพท์ได้เช่นเดียวกันนะคะตรงนี้มีให้ต่อนะคะสามารถเชื่อมต่อกับ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม นะคะได้หมดเลยนะคะระบบแอร์ปรับมือนะคะ manual นะหัวเกียร์สวยๆเรียบเนียนมาพร้อม เกียร์ออโต้ให้แล้วนะคะใครสนใจคันนี้นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะการตีโครงสร้างให้แล้วเรียบร้อยเนาะ อ่า สวยๆแบบนี้นะคะมาในราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะปี สองพันสิบแปด ไม่ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะสันเหลี่ยมคมๆด้านข้างสภาพสวยๆสีรอบคันได้เป็นสีเดิมๆโรงงานนะคะสันเหลี่ยมรอบคันแบบนี้นะคะนี่นะคะสันเหลี่ยมรอบคันสวยๆสภาพกริบๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องนะคะคันนี้ได้เป็นห้องเครื่องเดิมๆโรงงานนะคะ Duo วี วี ที ไอ เดิมแท้ฝาครอบเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะคะน็อตทุกตัวอยู่สภาพสมบูรณ์เดิมรอย คิว ซี เดิมโรงงานยังอยู่ให้เห็นเป็นบางส่วนนะคะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมคานหน้าเดิมๆแบบนี้นะคะบอกเลยว่ารถของเราเนี่ยคัดเกรดมาให้แล้วทุกคันโครงสร้างนะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะการันตีได้เลยน็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขทั้งสองฝั่งสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะสติกเกอร์ต่างๆติดตั้งมาจากโรงงานก็ยังมีให้เห็นแบบนี้เลยนะคะใครที่สนใจคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทมาพร้อมราคาตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ไม่ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะลูกค้าย้ำกันอีกทีคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เจ็ดพันสองร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นเลยนะคะลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์พร้อมดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดเลยถ้าสนใจสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยค่ะตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ Altis มือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ